สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะวันนี้บรรยากาศแปลกตาไหมนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการไปจัดส่งนะคะ PC 40MR-2 นะคะ ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้เราเดินทางกัน2คน เซฮัลโหลหน่อย อันนี้กำลังทำภารกิจอันใดอยู่ ทำภารกิจอันใดอยู่เจ้า กำลังดู GPS นะคะว่าเราจะต้องไป ยังไงอะไรยังไงนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคุณผู้ชม วันนี้น้องบุ๊กนะคะ ไปฉีดวัคซีนนะคะ เข็มที่2นะคะ ดิฉันก็เลยอาสานะคะ รับภารกิจนะคะ ไปจัดส่งรถให้กับคุณลูกค้ากันนะคะ ส่วนพี่โจก็ให้เฝ้าบริษัทไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเดินทางของเรากันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนนะคะ วัดศรีวารีน้อย นี่แหละนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะเดินทางมาที่ร้านนะคะ ก็จะต้องเจอกับถนนเส้นนี้นะจ๊ะ ถนนวัดศรีวารีน้อยนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าเอาง่ายๆ ซอยวัดศรีวารีน้อยนะคะ อยู่ข้างๆมหาลัยหัวเฉียวเลยนะคะ อยู่ติดกับมหาลัยหัวเฉียวเลยนะคะ เจอป้ายมหาลัยปุ๊บชะลอจ้าชะลอ แล้วก็เตรียมเลี้ยวอะไรนะป๋าซ้ายหรือขวา เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ เป็นซอยที่อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะ เจอป้ายมหาลัยแล้วโปรดชะลอนะคะ เพราะว่าเลี้ยวซ้ายข้างมหาลัยเลยนะจ๊ะ ชื่อถนนวัดศรีวารีน้อยนะคะ วันนี้รถค่อนข้างติดนิดนึงนะจ๊ะ ติดไฟแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะบอกว่าพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะคะ จะให้เลี้ยวตรงไหนนะคะ ไปที่บริษัทของเรา เพราะว่าหนึ่งบริษัทของเรานะคะ ไม่ได้อยู่ติดเส้นหลักบางนาตราดนะจ๊ะ จะต้อง เลี้ยวเข้ามาแบบลึกลับซับซ้อนซำลึกกึกกือนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมคุณลูกค้าหลายท่านที่มาถึงร้านบอกว่าโอ๊ยทำไมอยู่ลึกจังเลยนึกว่ามาไม่ถูก ถ้าท่านเดินทางมาแล้ว เส้นทางมันเปล่าเปลี่ยวนะคะ ดูแปลกๆ แสดงว่าท่านมาถูกแล้วนะคะ ถ้ามาแล้วทางดีๆนะคะ แสดงว่ามาผิดนะคะล้อเล่นอยู่ลึกนิดนึงนะคะ ร้านของเราอยู่ลึกนิดนึงนะคะ เอาง่ายๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเข้า GPS นะคะ หรือว่าแอปแผนที่นะคะ ค้นหาคำว่าบางนาแทรคเตอร์นะคะ ทีนี้ GPS ก็จะสุ่มดวงของคุณลูกค้าค่ะ ว่าจะพาคุณลูกค้าไปทางไหนนะคะ เพราะว่าเข้าได้หลายทางเหลือเกินนะคะ บางคนก็ได้เข้าทางซอยพูนเจริญ บางคนก็พามาทางซอยวัดศรีเนาะป่าเนาะ อันนี้แล้วแต่ GPS จะนำโชคนำพานำทางนะคะ แต่ว่าแนะนำให้มาทางซอยวัดศรีนะคะ วัดศรีวารีน้อยนะคะ เขาได้หลายทางอีหลีพี่น้องนะคะ อันนี้รถก็ติดแน่จักน้อยเนาะค่ะเนาะ
แล้วเลี้ยวซ้าย
โอเคนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะคะจากมอหัวเฉียวนะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาตามถนน เส้นวัดศรีวารีน้อยนะคะสังเกตง่ายๆนะคะนี่จะเจอสะพานลอยคนข้ามเดี๋ยวตอนนี้ เราต่อตูดที่รถพ่วงอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะแล้วก็ระยะทางที่ จะเดินทางเข้ามาเจอสะพานลอยคนข้ามนี่ก็ประมาณ1กิโลเมตรนะคะประมาณนะคะประมาณ1กิโลเมตรสังเกตง่ายๆนะคะจะเจอสะพานลอยคนข้ามแบบนี้เลยอะไรนะป๋า
เลยตลาดมา เลยตลาดมา
เลยตลาดมาเนาะ
ตลาดจะหมด
นี่นะคะ ทีนี้ก่อนถึงสะพานลอยคนข้ามนี่เห็นมาก่อนถึงนะเพราะว่าอันนี้อยู่ฝั่งตรงดิฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะนี่จะมีสี่แยกไฟแดงแบบนี้นี่นะคะ
สามสามสาม
เป็นซอยเหลียวเขาอยู่ไสละปะ
นี่
นี่นะคะซอยนี้โอไปอย่างรวดเร็วขอโทษนะคะไม่ทันเอาง่ายๆว่า นะคะ เข้าเส้นหลักวัดศรีวารีน้อยมาแล้วปุ๊บประมาณ1กิโลเมตรนะคะให้สังเกต สี่แยกไฟแดงเล็กๆนะคะจะมี ก่อนเลี้ยวนะคะจะเจอสะพานลอยคนข้ามนะคะก็มันจะมีป้ายบริษัทบอกอยู่นะคะบริษัทบางนามอเตอร์นะคะแล้วก็จะมีป้ายโรงเรียนสังเกตง่ายๆโรงเรียน บางน้ำจืดหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่
คุณผู้ชมก็ทำการเลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะก็จะเจอ สะพานข้ามคลองอีกนะคะเจอหมู่บ้านพูนสุขนะคะคุณผู้ชมก็ตรงอย่างเดียวเลยค่ะทะลุเข้าหลังหมู่บ้านไปเลยนะคะทะลุมิติไปเลยนะคะ ก็จะเจอกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะคะตั้งอยู่หลังหมู่บ้านพูนสุขเลยนะคะอันนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถไปได้นะคะ แต่ว่าดิฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางที่จะเลี้ยวเข้าบริษัทนะคะคุณผู้ชมดูแล้วก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะเอาง่ายๆว่ามาไม่ถูกก็โทรมานะจ๊ะหรือว่าลองเข้า Google Map ก่อนนะคะเข้า GPS ดูก่อนนะคะพามาถูกแน่นอนแต่ว่าจะพาไปทางไหนแค่นั้นแหละนะคะ โอเค ระหว่างเดินทางนะคะก็ขอเม้ามอยกับคุณผู้ชมทางช่อง YouTube นิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสมาแบบพูดคุยกันนะคะเพราะว่าส่วนมากจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าในร้านนะคะวันนี้นะคะขอมาตอบคำถามนะคะที่คุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะเป็นเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะบอกเลยว่าบริษัทของเรานะคะมีไฟแนนซ์คอยรองรับคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าจะหามาเองก็ได้นะคะอันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่ามีบริการให้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะดูจากคลิปวิดีโอแล้วนะคะอาจจะสนใจรุ่นนี้นะคะอยากจะสั่งซื้อสั่งจองทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะเพราะว่าหากจะใช้บริการไฟแนนซ์นะคะไฟแนนซ์ไปบริการถึงที่บ้านหรือว่าไฟแนนซ์สาขาใกล้เคียงบ้านคุณลูกค้ามากที่สุดนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่ถามเยอะมากนะคะ ดาวยังไงผ่อนยังไง อันนี้ขอบอกคร่าวๆนะคะ เพราะว่าไฟแนนซ์จะเป็นคนประเมินข้อมูลของคุณลูกค้าอีกทีนะคะ แต่ว่านะคะดาวขั้นต่ำนะคะ รถทุกคันที่นี่เลยนะคะ ซื้อรถในราคาเท่าไหร่ก็ตามแต่นะคะ ดาวขั้นต่ำ 20% ของราคารถนะจ๊ะ ดาวขั้นต่ำ 20% ของราคารถนะจ๊ะ ระยะเวลาในการผ่อนชำระนะคะอยู่ที่ 48 งวดนะคะ หรือ 4 ปีนั่นเองนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ อันนี้ประมาณให้คร่าวๆนะคะ ก็ประมาณ 5-6 บาทต่อปีนะจ๊ะ มีแค่นี้เองนะคะ หลายท่านบอกว่าโอ๊ยเป็นบุคคลธรรมดาจัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่า ได้ค่ะนะคะ รถเล็กแบบนี้เราก็รับจัดนะคะ แต่ว่าตอนนี้รถเล็กในร้านหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะ เล็กสุดตอนนี้ของเรานะคะเป็น SK 70นะคะ แล้วก็ PC 78นะคะ ก็คือของโคมัสุแล้วก็โกเบนั่นเอง นี่ตอนนี้คือเล็กสุดในร้านแล้วนะคะ ก็คือไซส์7 ตันนั่นเอง เล็กกว่านี้ต้องรอหน่อยนะคะ พยายามหาแล้วก็นำเข้ามาอยู่นะคะ เพราะว่ามีหลายท่านถามหารถเล็กจากบางนาแทรคเตอร์ หายากยากพี่น้องรอในเด้อนะคะ ส่วนมากที่ร้านนะคะจะเป็นขนาด 120 และ 200 นะจ๊ะ นะคะ ที่ถามเข้ามาก็มีประมาณนี้ส่วนเอกสารนะคะที่ต้องใช้ในการจัดไฟแนนซ์เอาอย่างนี้นะคะ คร่าวๆนะคะ เตรียม statement นะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ ให้ไฟแนนซ์เขาเช็คนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ติดบูโรนะคะ รับประกันว่าไฟแนนซ์ของเราดันให้ผ่านทุกเคสนะคะ ดันให้ผ่านทุกเคสนะคะยกตัวอย่างเช่นเช็ค statement แล้วนะคะ ไม่ติดบูโร แต่ว่าเงินเข้าออกบัญชีน้อยจังเลย คุณผู้ชมอาจจะแบบเก็บเงินสดไว้ในไหไงเนาะป่าไม่ค่อยเอาเข้าเอาออกบัญชีอะไรเงี้ยไฟแนนซ์เขาก็จะมีวิธีการหรือว่ามีเงื่อนไขนะคะ ที่คุณลูกค้านะคะต้องทำตามนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขนี้ก็คือพยายามดันนะคะ คุณลูกค้าให้ผ่านทุกเคส ขอแค่ไม่ติดบูโรนะจ๊ะ หลายท่านถามว่าราคารถที่นี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราบอกตรงๆว่าต่ำกว่าล้าน ต่ำกว่า 1 ล้านบาทที่ร้านของเรายังไม่มีนะคะ ถ้ามีจะรีบนำมารีวิวให้ดูแน่นอนนะคะ เพราะมีถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 1,350,000 บาทนะคะ ไปจนถึง 2,200,000 บาทประมาณนี้นะคะ ถามว่าราคาเริ่มต้น 1,350,000 บาท เป็นรุ่นไหนก็จะเป็นประมาณ Mark 5 Mark T ประมาณนี้นะคะ ขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นประมาณโคมัสุนะคะ รุ่น 6 นะคะ 6 EO นะคะ ราคาไม่แรงใช้ดีนะคะ รถใช้ดีมากนะคะ 6 EO ก็อยู่ประมาณ1.5 ล้านกว่าๆนะคะ ราคาที่บอกไปก็คือเป็นราคาที่ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมจะส่งให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้าน นะคะ ก็ ระหว่างเดินทางนะคะ ก็มาเมาท์มอยนะคะ บอกคุณลูกค้าบอกคุณผู้ชมประมาณนี้นะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ แนะนำถ้าดูอยู่นะคะ ก่อนจะเดินทางมานะคะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แนะนำให้โทรมาสอบถามก่อนนะคะว่ารถรุ่นที่อยากจะมาดูรุ่นที่อยากจะได้ทางร้านของเรายังมีอยู่ไหมนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านนะคะ เดินทางมาแล้ว ต้องเฟลกลับบ้านไปนะคะ แนะนำให้โทรมาสอบถามก่อนนะคะ เพราะว่าเดินทางมาไกลจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวนะคะ แต่ถ้ามาแล้วยังไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ มาสอบถามมาดูรถ มาลองรถมา เรียกว่ายังไงมาดูสินค้าที่ร้านของเราก่อนก็ได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมสินค้าในร้านนะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะทะยานออกสู่ถนนใหญ่เนาะป๋าเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เดินทางมาส่งรถ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรป๋ารถ6ล้อ12ล้อรถเนี่ยง นะคะ แล้วก็ได้นั่งรถ10ล้อนะคะ เพราะปกตินะคะ นั่งรถกระบะไปกับบ่าวโจ้นะคะ วันนี้นั่งรถ10ล้อพี่น้องสันดีดี <laughs> สันดีมากเลยนะคะเพียเพียเพียนะคะ อันนี้ถ้ากล้องไม่นิ่งไม่ต้องตกใจนะคะ รถมันสั่นนะคะ รถมันสั่น โอเค นี่ตอนนี้เราถึงถนนใหญ่แล้ว นี่นะคะ เราก็ ใกล้ถึงแล้ว เห็นไหมป้ายเมื่อกี้บางเลน ตรงไป นะคะ ใน GPS เราบอกว่าเหลืออีกกี่กิโลถึงบ้านลูกค้านะคะป๋า12 กิโลนะคะ เราใช้เวลาเดินทางยาวนานพอสมควรนะคะ เพราะว่า บนทางด่วนรถติดเวอร์ นี่นะคะ ถึงจุดหมายปลายทางแบบถึงอีหลีนะคะ เข้ามาจอดข้างด้านในโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูรีวิวรถเราเสร็จแล้วเราจะพาไปดูนะคะ พี่เขาต่อรถกันนะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก ไม่เคยเห็นน่ะ นี่นะคะ เห็นไหม แต่เดี๋ยวเราดูรถแล้วก่อน สำหรับ PC 40 MR-2 คันนี้นะคะ ก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะคะ ที่มีจอดอยู่ด้วยกัน 2 คันนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่พลาดไปนะคะ ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ มาแล้ว แล้วนะคะสำหรับ PC40 ฮัลโหล นะคะเรียบร้อยแล้วจะส่งเรียบร้อย ก่อนจะส่งก็ทำการเทสระบบอย่างดีนะคะก่อนจะส่งให้คุณลูกค้าของเรานะคะ นี่อันนี้พี่เขาทำอู่ต่อรถด้วยอ่ะสวยอ่ะ นะคะ ใครสนใจใช้บริการมาใช้บริการได้เลยนะคะ สวยแท้ไม่เคยเห็น โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภารกิจของเราวันนี้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับภารกิจการจัดส่ง PC 40MR-2 ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้าหรือว่าพี่เอมากๆนะคะที่ ไว้ใจนะคะแล้วก็มาซื้อรถกับทางบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะคุณผู้ชมค่ะพาชมบรรยากาศการจัดส่งรถนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะนึกถึงบางนาแทรคเตอร์นะคะโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่ 085-840-0788 นะคะหรือ 082 รถโยก หรือ 082-919-3748 นะจ๊ะโทรมาได้เลยนะคะหรือเห็นไหมคะเมื่อกี้เนี่ยเรียกไม่ถูกอีกแล้วเมื่อกี้รถเกี่ยวใช่ไหมป๋านะคะอู่ต่อรถเกี่ยวนะคะใครสนใจนะคะติดต่อที่พี่เอได้เลยนะคะที่จริง search ใน Facebook ก็น่าจะขึ้นเลยชื่ออู่พี่เขาชื่ออู่สุภกรเนาะ นะคะต้องถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะบริการดีเยี่ยมนะคะเห็นไหมคะเมื่อกี้อู่ต่อรถเกี่ยวนะคะใครสนใจใช้บริการนะคะอยู่ที่บางเลนนครปฐมนะคะพี่เขารับทำทั่วประเทศนะคะใช้บริการได้เลยโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเอิร์ธแล้วก็ป๋าวนนะคะนี่นะคะ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้านะคะป๋าบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่